ตอนที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด กลุ่มคนที่เดินตามหลังของผู้นำตระกูลไปมาล้วนแต่แผ่กลิ่นอายอันทรงพลังออกมาและสามารถบอกได้ทันทีว่าพวกเขาล้วนแต่อยู่ในเขตแดนวิญญาณนิรันดร์ด้วยกันทั้งหมด สีหน้าของพวกเขาต่างก็เย็นชาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะทางฝั่งผู้นำตระกูลไปที่มีใบหน้าน่าเกลียดสุดๆเพราะพวกเขาเป็นถึงตระกูลบรรพกาลกลับปล่อยให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภาบุกเข้ามาถึงที่นี่ได้โดยที่ไม่สามารถหยุดยั้งเอาไว้ได้แม้แต่น้อยท่านผู้นำตระกูลท่านผู้อาวุโส กลุ่มผู้เชี่ยวชาญตระกูลไปพากันแสดงความเคารพออกมาคนเหล่านี้ต่างก็ถอยกลับไปที่ด้านหลังของหลินเทียนเพื่อปิดกั้นเส้นทางของเขาและยังไม่ได้เปิดฉากโจมตีต่อไป ผู้มีอำนาจทั้งหลายของตระกูลไปไม่ได้พูดอะไรออกมาและได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน สังหารคนของข้าไปมากมายและยังกล้าบุกมาที่นี่เจ้าคิดว่าตัวเองไร้เทียมทานหรือไงกัน เหล่าผู้นำตระกูลไปพูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ จริงๆแล้วพวกเขาไม่รู้เรื่องราวที่มีการสั่งการในล่าหลินเทียนเลยแม้แต่น้อยแต่ถึงอย่างนั้นความจริงก็ยังเป็นความจริงเรื่องที่หลินเทียนสังหารผู้เชี่ยวชาญของพวกเขาไปมากมายจึงทำให้สีหน้าของพวกเขาในตอนนี้เคร่งขรึมเป็นอย่างมาก หลินเทียนได้หันมองออกไปทางพวกเขาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่า ผู้นำตระกูลไปงั้นหรือใช่ข้าเองน้ำเสียงของเขาทุ้มต่ำแต่ก็ต้องขมวดคิ้วไปทันทีเพราะว่าหลินเทียนในตอนนี้มันดูใจเย็นเกินไปถึงขั้นทำให้เขาต้องประหลาดใจทันทีเพราะต้องรู้ก่อนนะว่าที่นี่น่ะเป็นตระกูลบรรพกาลและเขาเองก็เป็นผู้นำตระกูลซึ่งปกติแล้วทุกคนต้องแสดงอาการหวาดหวั่นเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขาแต่ตอนนี้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภากลับสบตากับเขาโดยไม่มีท่าทางเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย ความใจเย็นและความใจกล้าเหล่านี้มันไม่ธรรมดาจริงๆหลินเทียนได้ยิ้มออกมาพร้อมกับพูดว่า บังคับเด็กอายุสิบหกปีให้แต่งงานกับคนที่ไม่ชอบทำให้นางต้องเสียน้ำตาจนผายผอมและซีดเซียวแถมตอนนี้ยังกล้าข่มขู่นางโดยใช้พี่ชายเป็นตัวประกันอีกและยังไม่ให้ออกจากดินแดนทดสอบจนกว่าจะตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าเจ้านี่มันโหดเหี้ยมดีจริงๆเลยนะ หลินเทียนเขาได้แต่จ้องมองออกไปทางอีกฝ่ายพร้อมทั้งเสยยิ้มออกมาหรือว่าเจ้าคิดว่าการกระทำที่โหดร้ายกับครอบครัวของตัวเองจะช่วยตระกูลของเจ้ารุ่งโรจน์ขึ้นอย่างนั้นหรือทำให้เจ้าสามารถครอบครองสวรรค์ชั้นนี้ได้งั้นหรือผู้นำตระกูลไปที่ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับมีสีหน้าตกต่ำลงและใบหน้าซีดเซียวลงทันที เรื่องของตระกูลข้ามันไม่ใช่โครงการอะไรที่ขยะอย่างเจ้าจะมาสอดได้ในเมื่อก่อนหน้านี้ไม่สามารถฆ่าเจ้าได้งั้นวันนี้ก็อย่าหวังจะรอดออกไปได้เลยน้ำเสียงอันเย็นเยือกถูกส่งออกมาจากชายชราคนหนึ่งที่เป็นผู้อาวุโสของตระกูลสาขาอย่างไปหงเย่ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ส่งกองกำลังออกไปสังหารหลินเทียน หลังจากนั้นเขาก็ได้พูดต่อด้วยสายตาที่เย็นเยือกว่าแต่ฟังจากคำพูดของเจ้าแล้วแสดงว่าเฉียวเอ๋ออยู่กับเจ้างั้นหรือ ฮึเจ้าซ่อนนางเอาไว้ที่ไหนกัน เฉียวเอ๋องั้นหรือ หลินเทียนได้หันหน้ากลับไปมองพวกเขาทั้งคู่ พร้อมทั้งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่า เจ้ามีหน้ามาเรียกชื่อนางอีกกันหรือ บุ่ม แรงกดดันมหาศาลได้ระเบิดออกมาจากร่างของเขา และอาจเข้าใส่ร่างของไปหงเย่จนกระเด็นออกไปหลายเมตร ไปหงเย่ได้พยุงตัวเองกลับขึ้นมาด้วยใบหน้าที่บิดเบี้ยวทันที เจ้ามันลนหาที่ตาย เขาที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนวิญญาณนิรันดร์กลับถูกเด็กหนุ่มที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภากระแทกจนกระเด็นถอยกลับไป ภายในพื้นที่ของตระกูลตัวเอง จึงถือเป็นเรื่องที่น่าอับอายเป็นอย่างมาก หลินเทียนยังคงจ้องมองออกไปทางเขาด้วยดวงตาที่กระหายเลือด ร่างกายของไปหงเย่ถึงกับสั่นสะท้านและอดก้าวถอยกลับไปไม่ได้ จิตสังหารที่แผ่ออกมานั้น มันน่าสยดสยองถึงขีดสุด ซึ่งตัวเขาได้ให้สัญญากับนางไว้แล้วว่า จะไม่สังหารคนตระกูลไปอีก ไม่งั้นแล้วเจ้าคิดว่าตัวเองยังจะมีหน้ามายืนอยู่ตรงนี้ได้อีกกันหรือ หลินเทียนได้พูดออกไปด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก จริงๆแล้วอีกฝ่ายนั้นคือหนึ่งในผู้ที่ส่งคนไปฆ่าเขา ซึ่งทำให้เขาต้องถูกไล่ออกจากนิกายไม่พอ แต่ยังถูกไล่ล่าจากคนทั้งโลก ส่วนอีกสองคนที่เหลือนั้นล้วนแต่ถูกเขาสังหารไปแล้ว แต่ว่าเขาก็ยังเห็นแก่หน้าของไปเฉียว จึงได้ปล่อยเรื่องนี้ไป อวดดีนักนะ อย่างเจ้าน่ะหรือคิดจะสังหารข้า ไปหงเย่ได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก ยิ่งคิดถึงตอนที่เขาถูกผลักจนถอยร่นกลับไปก่อนหน้านี้ มันก็ทำให้เขาก้าวเข้าหาหลินเทียนด้วยทันที ตอนนี้เองผู้นำตระกูลไปได้ยื่นมือออกไปขวาร่างของเขาเอาไว้ เจ้าหนุ่มข้าได้รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้ทั้งหมดแล้ว ว่ามันเป็นทางเราที่เป็นฝ่ายผิด แต่เจ้าก็ได้สังหารผู้คนตระกูลไปของพวกเราไปมากมาย โดยที่ไม่ได้สูญเสียอะไรเลย ผู้นำตระกูลไปได้พูดต่อว่า การที่เจ้าบุกมาที่นี่ โดยที่ไม่สังหารผู้คนของพวกเราทำให้ข้าไม่ถือโทษเจ้า บอกข้ามาว่าเอาตัวนางไปซ่อนไว้ที่ไหน แล้วจบเรื่องนี้กัน หลังจากนี้ข้าจะสั่งการให้ลูกหลานตระกูลทุกคนเลิกยุ่งเกี่ยวกับเจ้า ไม่ได้นะท่านผู้นำตระกูล ไปหงเย่ได้ส่งเสียงออกมา เหล่าผู้มีอำนาจในตระกูลไปเอง ต่างก็ส่งเสียงออกมาในเวลาเดียวกันว่า หลินเทียนมันทำให้พวกเขาสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ซึ่งไม่ใช่เพียงแค่ด้านความแข็งแกร่ง แต่ยังรวมไปถึงชื่อเสียงและเกียรติของพวกเขาเองด้วย จึงทำให้ไปหงเย่และผู้อาวุโสคนอื่นๆ เตรียมลงมือสังหารหลินเทียน ผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไตส่วน และหมื่นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ยืนอยู่เอง ก็พากันแสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมาเช่นกัน ผู้นำตระกูลหลี่ได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่เย็นชาและกระหายเลือด แต่ว่าที่นี่เป็นพื้นที่ตระกูลไป ดังนั้นแล้วพวกเขาจึงไม่สามารถขัดขวางอะไรได้ เพราะเห็นแก่หน้าของผู้นำตระกูลไป ท่านผู้นำตระกูล ห้ามปล่อยมันไปเด็ดขาดนะขอรับ หากว่าปล่อยมันไป พวกเราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ในอนาคตใครจะเกรงกลัวพวกเราอีก ต้องฆ่ามัน ฆ่ามันเท่านั้น เหล่าผู้อาวุโสของตระกูลไปพากันส่งเสียงออกมา ผู้นำตระกูลไปไม่ได้ตอบโต้อะไรกลับไป และได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน เจ้าเอาลูกสาวของข้าไปไว้ที่ไหน เขาได้ถามออกมาอย่างน่าเกรงขาม ตัวของเขารู้ดีว่าหลินเทียนนั้นมีความสัมพันธ์กับลูกสาวของเขา จึงไม่อยากทำอะไรกับหลินเทียนไปมากกว่านี้ และทำให้ลูกสาวของเขายิ่งเศร้าใจไปอีก และจากคำพูดก่อนหน้านี้ของหลินเทียนแล้ว เขาก็ยืนยันได้ทันทีว่า หลังจากที่ไปจีฉีเอาตัวของไปเฉียวไป ก็น่าจะพาตัวของไปเฉียวไปส่งให้กับหลินเทียน ดังนั้นความต้องการเดียวของเขาก็คือ ได้ตัวนางกลับคืนมา หลินเทียนถึงกับแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา พร้อมทั้งตอบกลับไปว่า ลูกสาวของเจ้างั้นหรือ ใช่ ผู้นำตระกูลไปได้ตอบกลับไป ใบหน้าที่ยิ้มแย้มของหลินเทียนได้ดูเบิกบานมากขึ้นกว่าเก่า ซึ่งทุกๆคนสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนถึงสีหน้าที่เยาะเย้ยของเขา จากนั้นเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้านี่เป็นพ่อที่ดีจริงๆเลยนะ ถึงขั้นบังคับให้ลูกสาวตัวเอง แต่งงานกับคนที่ไม่ชอบยังไม่พอ แถมยังเอาลูกชายของตัวเองไปขังในดินแดนทดสอบ นี่ข้าควรจะชื่นชมเจ้าอย่างไรดีล่ะ หรือว่านี่คือการลงโทษครอบครัวตัวเอง เพื่อความรุ่งโรจน์ของตระกูลเจ้างั้นหรือ เขาได้พูดต่อว่า ข้าขอถามอะไรหน่อยได้ไหม แม่ของทั้งสองคนนี้ยังอยู่ดีหรือไม่ หากว่ายังอยู่ ข้าว่านางคงอยากจะตบเจ้าสักหลายๆทีเป็นแน่ หลินเทียน เจ้ามันโอหังเกินไปแล้ว กล้าพูดกับท่านผู้นำตระกูลของพวกเราแบบนี้ได้งั้นหรือ เจ้ามันลนหาที่ตาย อวดดีนักนะ เหล่าผู้อาวุโสตระกูลไปพากันส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธ ตระกูลของเขาก็มองสวรรค์ชั้นนี้ทั้งชั้นมาหลายชั่วอายุคนกว่านับเป็นหมื่นปี ดังนั้นแล้วผู้นำตระกูลไปจะมีสถานะสูงส่งขนาดไหนกัน ต่อให้เป็นผู้นำตระกูลขุมพลังอื่นก็ยังต้องให้เกียรติเขา แต่ตอนนี้เด็กหนุ่มที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดินภาที่ไม่มีสถานะอะไร กลับกล้าพูดจาด้วยถ้อยคำแบบนี้ จึงทำให้พวกเขาปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างบ้าคลั่ง สีหน้าของผู้นำตระกูลไปในตอนนี้กลับน่าเกลียดเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งกำหมัดเอาไว้แน่น เป็นถึงองค์หญิงของตระกูลก็ต้องมีภาระหน้าที่และความเสียสละเพื่อความรุ่งโรจน์ของตระกูล ตัวของเขาได้ตอบกลับไปด้วยเสียงทุ้มต่ำ หลินเทียนได้เสยะกลับไปอย่างเย็นชาว่า น่าขำ ตระกูลมีไว้เพื่ออะไรกัน เพื่อช่วยเหลือเหล่าลูกหลานต่างหาก ตั้งแต่อดีตกาลมีแต่เหล่าผู้อาวุโสที่คอยเสียเลือดเนื้อเพื่อลูกหลานของตัวเอง แต่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าจะต้องให้ลูกหลานร้องห่มร้องไห้ด้วยความทุกข์ทรมาน เพื่อจะเอาเรื่องความสุขช่วยชีวิตของพวกเขาไปเสียสละเพื่อตระกูลงั้นหรือ ชายลูกสาวแท้ๆของตัวเองไปแลกกับความรุ่งโรจน์แบบนี้ ไม่กลัวว่าบรรพบุรุษที่หนึ่งของตระกูลพวกเจ้าจะกระโดดออกมากระทืบเจ้าจากในหลุมนึกไงกัน น้ำเสียงของเขาเย็นชาและดังสนั่นเกิดก้องออกไปทั่ว ผู้คนทั้งหลายภายในสถานที่แห่งนี้ต่างก็ผงะไป เพราะพวกเขาไม่คิดเลยว่าเด็กหนุ่มอายุ สิบเจ็ด ปีผู้นี้จะสามารถพูดประโยคแบบนี้ออกมาได้ ไม่นานพวกเขาก็ดึงสติของตัวเองกลับมา ไร้สาระตระกูลของพวกเราชุบเลี้ยงนางมากว่า สิบหก ปี ให้ชีวิตทั้งชีวิต ให้สถานะที่สูงส่ง ดังนั้นการให้นางเสียสละในตอนนี้เพื่อความรุ่งโรจน์ของตระกูล มันจะเป็นไปไม่ได้หรือยังไงกัน ไปหงเย่ได้พูดต่อว่า อย่าว่าแต่เรื่องคู่หมั้นของนางที่เป็นถึงกายแสงอาทิตย์ที่ไร้เทียมทาน แล้วมันจะไม่ทำให้นางรู้สึกมีความสุขได้ยังไงกัน หลินเทียนได้หันหน้ากลับไปมองทางอีกฝ่าย พร้อมทั้งปรากฏกระบี่ขึ้นในมือ ผางฟาดฟันเข้าใส่ไปหงเย่อย่างไม่ลังเล คลื่นกระบี่นรกอเวจีที่สร้างขึ้นมาจากทักษะการสรรสร้างสวรรค์ได้ถูกส่งออกไปอย่างน่าสะพรึงกลัว นี่เจ้า สีหน้าของไปหงเย่ได้เปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งรีบเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็ว น่าเสียดายที่มันสายเกินไป ฟุบ แขนของเขาได้ปลิวว่อนออกไปในอากาศ ระหว่างที่เลือดมากมายได้กระฉูดออกไปทั่ว ข้าสัญญากับนางเอาไว้แล้วว่าจะไม่ฆ่าใครในตระกูลของนางอีก แต่เขาหันมองไปทางไปหงเย่ด้วยสายตาที่อัดแน่นไปด้วยจิตสังหาร พร้อมทั้งพูดต่อด้วยเสียงอันน่าสยองว่า ข้าไม่สามารถยกโทษให้กับเจ้าได้จริงๆ เพราะถึงอย่างไร เจ้ามันก็ต้องตาย ความเย็นเยือกได้ระเบิดออกไปรอบพื้นที่ จึงทำให้ผู้คนทั้งหลายพากันแสดงสีหน้าตกตะลึงออกมาทันที เขาจำภาพที่ไปเฉียว สีน้ำตาด้วยความโศกเศร้าได้เป็นอย่างดี และเมื่อคิดถึงช่วงเวลาที่นางซุกซนและร่าเริงนั้น มันก็ทำให้หัวใจของเขารู้สึกเจ็บปวด แถมในตอนนี้อีกฝ่ายยังกล้าพูดแบบนี้อีก จึงทำให้เขารู้สึกโกรธจัดขึ้นมาทันที ตั้งแต่ที่เขาก้าวขึ้นมาในสวรรค์ชั้นนี้ นางก็ถือเป็นสหายที่ดีที่สุดของเขา และแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะค่อนข้างซุกซน แต่นางก็เป็นคนที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ แต่เขาก็รู้ดีว่านี่ไม่ได้เป็นเพราะการปฏิบัติต่อนางด้วยสถานะองค์หญิง แต่มันเป็นการกดดันของตระกูล ถึงได้ทำให้นางต่อต้าน แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น นางก็ยังเป็นสหายที่ดีสำหรับเขา ที่นางหนีออกไปจากบ้าน ไปไหนมาไหน ก็เพราะนางรู้ว่าอีกไม่นานจะไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้ ดังนั้นจึงอยากสร้างความทรงจำเอาไว้แค่นั้น เมื่อคิดถึงจุดนี้และมองออกไปยังเหล่าผู้คนที่คอยบังคับนาง จนทำให้นางต้องเสียน้ำตาในทุกครั้งแล้ว มันก็ทำให้ความโกรธในใจของเขาพลันระเบิดออกมาอย่างบ้าคลั่ง ไอ้แก่หัวรั้น เขาได้พุ่งออกไป พร้อมทั้งฟาดฟันขึ้นกระบี่เข้าใส่ลำคอของไปหงเย่อย่างฉับพลัน โอหังนักนะ กล้าคิดลงมือสังหารคนภายในตระกูลของข้าอย่างนั้นหรือ ล่นหาที่ตาย เหล่าผู้คนตระกูลไปพากันส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธ